สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน เช้านี้อากาศดีครับผม เบิ่งฟ้าฝนตกครับผม ฟ้ามืดสลัว ฝนตกเมื่อคืนครับผม เมื่อคืนนี้ ฝนตกเมื่อคืน แล้วมาหา ตื่นเช้ามา มาหาแนวกินครับผม ตื่นเช้ามา มาหาอะไรกิน มื้อนี้เฮาสิมาเก็บผักผงชูรส ผักผงชูรสไปเฮ็ดกินครับผม ไปซุปกินตอนเช้า ว่างๆ เนาะ เฮาบ่ได้ออกไปไส เฮาบ่มีหม่องถ่ายคลิป มื้อนี้มาคุยกันครับผม สิมาเก็บผงชูรส ดอกต้นผงชูรสไปเฮ็ดกับข้าวกินตอนเช้าครับ ไปซุปใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลา ใส่หัวหอม ข้าวคั่วครับ อันนี้จักแม่นลาบ จักแม่นซุปก็บ่รู้แล้วว่าเนาะ <laughs> มื้อนี้บ่มีหม่องไปเฮ็ด บ่มีหม่องสิไปถ่ายคลิปไสครับผม บ่มีคลิปให้เบิ่ง ก็เลยมาคุยกันเนาะ ผู้ใดที่ติดตามในคลิปของผมก็ หมัยอยากทัวร์ <coughs> หมัยอยากทัวร์ครับผม ไผเคยเข้าเบิ่งก็คลิปนี้ก็เบาๆ ครับผม บ่มีหยัง บ่ได้ไปเบิ่งไส อยู่บ้านเจ้าของ สิเก็บผักชูรสไปซุปกิน เฮ็ดกับข้าวเช้า ก็คือว่าเฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็ยังบ่มีรายได้เนาะครับผม เฮาก็เฮ็ดเล่นไปตามประสาของเฮา แต่เฮาก็อยากได้เด้ บ่แม่นว่าบ่อยากได้เด้ครับ อยากได้คือกัน เงินในยูทูบก็ได้ อยากได้คือกัน แต่ว่าคลิปผู้ติดตามเฮาบ่หลาย แต่เฮาก็พยายามเฮ็ดไปครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันเป็นความสุขครับ มันเป็นความสุขของเฮาที่ได้ หนึ่ง ได้เที่ยวนำ สอง ได้ถ่ายรูป ได้เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ จากที่เฮาเฮ็ดงานมาตลอดปีครับผม ตลอด บ่แม่นตลอดปี ตลอดชีวิตที่เฮาผ่านมา เฮาเฮ็ดแต่งาน เฮาบ่ได้ไปไส เที่ยวเฮาก็บ่ได้เที่ยวไปเที่ยวไส เฮาเฮ็ดแต่งาน รับผิดชอบต่อครอบครัวของเฮาครับ ก็เลยบ่มีเวลาเที่ยว บ่มีเวลานั่น ตอนนี้ก็คือว่า ลูกๆ มันก็ใหญ่แล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้ต้องไปส่งเรียนส่งหยังแล้ว เฮาก็ถือว่าสบายขึ้นมา แต่ก็ยังบ่มีเงินใช้เด้ครับ <laughs> เงินก็อยู่ในการส่งลูกเรียนหมดล่ะ อิหยังก็ได้ แต่เฮาก็ถือว่าเฮาหมดภาระตรงการส่งลูกเรียนแล้วนะ ก็เลยได้เที่ยวมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้าน พ่อแม่ก็ตายหมดนะ พ่อแม่ก็ตายหมด เฮาก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับผม ก็ต้องอยู่กรุงเทพฯ แต่กี้อยู่กรุงเทพฯ บัดทีนี้เฮากลับมาอยู่บ้าน เพราะพ่อแม่แฟนน่ะตายหมดแล้ว บ่มีคนอยู่บ้าน ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านครับ <coughs> กลับมาอยู่บ้านงานก็บ่มี เพราะว่าไร่นาเฮาก็บ่มีเด้ เฮาบ่มีไร่มีนาเฮ็ด เฮาก็เลยอยู่บ้าน จักสิเฮ็ดอิหยังก็ เลยต้องมาอัดคลิปเล่น เป็นความสุขในการที่เราอยากเฮ็ด เพื่อเที่ยวพู้นเที่ยวพี้ เฮ็ดงานนำเที่ยวนำจั่งซี้นะครับ เราก็มีเวลาว่างเราก็ไปเที่ยว เที่ยวเราก็ถ่ายรูปลงยูทูบไปตามประสาคนอยากได้เงินเนาะ <laughs> คนอยากได้เงิน แต่เขาบ่ให้เราผ่านจักเทื่อ เราก็เลยบ่ได้เงินจักเทื่อนะ <laughs> แต่มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งในการทำคลิป ส่งให้หมู่ให้พวกเบิ่ง หรือว่าให้เพื่อนๆ ที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนำจั่งซี้ครับ การทำคลิปการหยังเราก็อาจสิยังบ่เก่งครับผม เพราะว่าเราบ่เคยได้เล่น บ่ได้เล่นเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ ความรู้ก็บ่มี แค่อยากเฮ็ดอยากทำซื่อๆ ภาพมันก็เลยอาจจะมาบ่สวย คือจั่งคนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดครับผม เพราะว่าเราบ่แม่นคนมืออาชีพเนาะ เราก็แค่ถ่ายเล่นๆ กันไปซื่อๆ จั่งซี้นะ ถ่ายให้เบิ่งแหน่ ดีแหน่บ่ดี ดีแหน่บ่ดีแหน่ก็เบิ่งกันเด้อครับ เพื่อซอยกันเบิ่ง เพื่อในโอกาสข้างหน้า หาเทื่อผมเกิดผมได้เงินในยูทูบใช้คือเพิ่นแหม <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เบิ่งให้มันจบนะครับเด้อ เพราะว่าจั่งใดก็เต็มใจอยากเฮ็ดแหม ความสุขที่ได้เฮ็ดนะ มีหยังก็เฮ็ด ไปอัปคลิปอันงานแห่งานหยังเขาเจ้าติดลิขสิทธิ์หมดครับผม ลงบ่ได้ <laughs> ลงไปก็ต้องลบครับผม ติดเสียงเพลงเสียงหยังก็ลบ ต้องลบหมด อันนั้นคือการเราบ่รู้แหมครับ เราบ่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์ เสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์ พออัดคลิปลงไป อัปโหลดลงไป พวกคลิปลิขสิทธิ์จบเลยครับผม ได้ลบถิ่มหมด งานแห่งานหยังนะ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่ามัน ไอ้ความบ่รู้ล่ะ คือว่ามีเสียงเพลงมันก็ติดลิขสิทธิ์ เราก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องลบถิ่มครับ บางครั้งบางคลิปหลายซ้ำแหม ยามไปงานแห่นั่นแห่นี่ได้ลบถิ่มหมด แต่ว่าคันไปคลิปนำป่านำเขาบ่มี นำวัดนำวาบ่มีอันเสียงเพลง เราก็อัดลงได้อยู่ครับ แต่มันก็อาจสิบ่งามแหน่ เพราะว่ายามเราย่างกล้องมันสั่น <laughs> กันมือใหม่ของเรานะครับ เราเฮ็ดบ่เป็นด้วย ย่างไปมันก็สั่นไป ภาพมันก็เคลื่อนไหว จักสิเฮ็ดจั่งใด มันนี่มือมันบ่นิ่งแหมครับผม ก็เลยภาพมันก็อาจสิมาสั่นๆ แหน่ บ่นิ่ง <coughs> ก็ให้ทุกคนเบิ่งไปเนาะครับเนาะ ทนเบิ่งเอา <laughs> บางทีเกิดมีโอกาสดีๆ คลิปใดที่ผมไปแล้วหมู่เจ้าบ่เคยเห็น หมู่เจ้าก็สิได้เบิ่งครับผม ผมก็สิอยู่แถวนี้ แถวผมอยู่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรครับ ผมอยู่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรครับ มาอยู่บ้านแฟนเนาะ บ้านแฟนอยู่จังหวัดอุดร เขาก็เลยมาอยู่พี้ จากการใช้ชีวิตในกรุงเทพฯ มา 30 กว่าปี บัดทีนี้กลับมาอยู่บ้าน จักสิไปทางใด ไปไสก็บ่ฮู้ทางไป ก็เลยขี่รถเล่น ทางมื้อขี่รถเล่น ทางมื้อก็เฮ็ดงานไปจั่งซี้ มื้อใดว่างๆ ก็ขี่รถเล่นไป เพื่อเรา มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งอะ เฮาได้เที่ยวได้นั่น ได้เข้าป่าเข้าเขา ลงคลิปผมส่วนมากก็สิไปนำป่านำเขาล่ะครับ ไปป่าแหน่ ไปนั่นแหน่ ขี่ไปเล่นไป แต่เขาเจ้าก็บ่อยากให้เข้าไปดอกป่า เขาเจ้าว่าเฮาบ่ฮู้จักทาง เขาเจ้าบ่รู้จักพื้นที่ครับ แต่ผมก็อยากไปเนาะ อยากเฮ็ดคลิปออก อยากถ่ายคลิป อยากเบิ่ง อยากนั่น อยากไปเบิ่งแหน่ว่าชีวิตเขาเจ้าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ บรรยากาศเป็นจั่งใด บางครั้งเฮาก็ถ่ายมาให้เบิ่ง บางครั้งเฮาก็บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งครับ แต่ก็เลย คันไปนำวัด ส่วนมากก็อยากไปนำวัดนั่นแหละ บางครั้งก็เกรงใจพระเพิ่น เพราะว่าบางวัดเพิ่นเป็นพระปฏิบัติเนาะ เฮาก็บ่อยากไปรบกวนวัดเพิ่นจั่งซี้นะ เฮาก็เลยบ่ใคร่ก็ได้เข้าไปในวัดเพิ่นพอเท่าใด เพราะว่าบางครั้งบางวัดเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาเอาคลิปออกข้างนอกแหม พระเพิ่น เพิ่นเป็นวัดปฏิบัติ บางครั้งเพิ่นก็บ่ให้เฮาคลิปออก แต่ผมก็มักอยากไปวัดที่เพิ่นปฏิบัติดีๆ ผมก็อยากไปเบิ่งหั้นนะ ไปเบิ่งวัดเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้ แต่ก็ติดตรงที่ว่าเพิ่นบ่อยากให้เอาภาพมาเผยแพร่ ก็มีเป็นบางวัดครับผม บางวัดก็บ่เป็นหยังดอกครับ เบิ่งได้ถ่ายได้หมดล่ะบางวัด มีโอกาสได้ไปก็สิพยายามไปถ่ายรูปออกมาลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม แต่บางครั้งมันก็สิน้อยหน่อย คลิปมันก็สิน้อยแหน่นะ บ่คือคลิปเว้าจั่งซี้ เว้าเข้าจั่งซี้ มันเว้าจั่งใดก็ได้นะ เพราะเฮาถ่ายอยู่บ้านเฮา <laughs> มื้อนี้ฝนตกครับผม ตกหมดคืนเลย ทางน้ำโสมตอนนี้ฝนชุกครับผม แต่ฝนชุกแต่น้ำบ่หลายครับผม ฝนชุก ฝนตก ตกดูแต่ว่าตกค่อยแหม ตกบ่โดน น้ำก็เลยบ่มี ทุกคนก็ให้เป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปของผม ติดตามหมัยอยากทัวร์ครับ กดติดตามไว้ทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นำ เพื่อว่าสิได้เห็นคลิปผมดุๆ ดี บางทีอาจจะเป็นคลิปที่ดีๆ ให้ได้เบิ่งก็ได้ครับผม ก็คอยกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ที่ไผผ่านไปผ่านมาเห็นครับผม เพราะว่ามันเป็นความสุขอีกชนิดหนึ่ง บางคนก็สิบ่เคยไปเคยไส บางคนเฮ็ดแต่งานคือผมที่ผ่านมานี่ เฮ็ดแต่งาน ไปเที่ยวก็บ่ได้ไปเที่ยว ไปไสก็บ่ได้ไปครับผม เฮ็ดงานอย่างเดียวเพื่อครอบครัวเนาะ เฮาเฮ็ดงานเพื่อครอบครัว รายรับรายจ่ายเฮามันหลาย เฮาก็ต้องคอย ขาดงานบ่ได้นะ เว้าง่ายๆ ขาดงานบ่ได้ เฮาก็ต้องหาเฮ็ดงานตลอด แต่ตอนนี้คือว่าเฮาหมดภาระหน้าที่ตรงนั้นแล้ว ก็มาอยู่บ้านแบบสบายๆ นะ แต่ยังขาดเงิน ก็เลยต้องหาเงิน หาเงินต่อไปคือเก่าหั่นละ หาเงินต่อไปคือเก่าหั่นละ อาชีพใดก็หาเงินหมด ก็เลยต้องมาสู้ในทางคว้าเงินในอากาศ คือเขาเจ้าว่าอีกทางหนึ่งครับผม ก็เลย แล้วก็เพิ่มความสุขให้เจ้าของในการเที่ยว ได้ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ อัดคลิปเล่น ถ่ายรูปเล่นไปจั่งซี้นะครับ เฮาก็ได้โอกาสนี้มาก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยครับ คอยติดตามว่าหมัยอยากทัวร์สิไปเที่ยวไหนแน่ สิได้เที่ยวไหนแน่ เอาภาพใดมาให้เบิ่งแน่ ไปวัดใดแน่ โอกาสต่อไปอาจจะมีภาพดีๆ ให้เบิ่งครับผม กดติดตาม กด แชร์ไว้เด้อครับ เพื่อว่าคลิปผมจะได้ไปไกลๆ คนจะเห็นหลายๆ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ คันมีรายได้แหละ คันมีรายได้เข้ามา เฮาจะได้เฮ็ดคลิปหลายๆ ลงไปครับผม เพราะตอนนี้ก็ต้องทำงานแหน่ ทำงานนำ หาเงินนำ อยากได้เงินนำ <laughs> นั่นแหละครับ จุดประสงค์ของผมที่ผมมาเฮ็ดคลิปมื้อนี้ก็คือนั่นล่ะ อยากเพิ่มยอดผู้ติดตามให้หลายๆ เพื่อจะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ของยูทูบเพิ่น แล้วก็มื้อนี้ครั้งแรกอันหนึ่งก็คือมาเก็บผงชูรสไปซุปครับผม สงสัยน้ำสิฮ้อนแล้วครับผม มื้อนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ